เอาะไข่ปลาจ้าพี่น้อง เอาะไข่ปลาจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอาะไข่ปลาจีนจ้า อันนี้ยายดาวซื้อมาโลนึงเด้นี่ โลละแปดสิบบาท โลนึงก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้า เอาะไข่ปลา เครื่องปรุงก็บ่มีอิหยังมากมาย ตำหอมกระเทียม
ยังขัวไข่อยู่เลย
เออ คือจั่งขั่วไข่นี่แหละ หอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตำโป๊ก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 
อืมหอมแซ่บ
ใส่หม้อคั่วโลดบัดนี้
ซิมอีกได้ไหม
แผนกซิมซิมดีดีเดะ ยาม
คนดีๆจับด้วย
อืม ตอนลงขั่วใหม่ใหม่พยายามคนเด้อพี่น้อง เพราะว่าไข่ปลามันสิติดหม้อ แล้วการ
แผนกซิมเด้อพี่น้อง
สิเบิ่งจั่งใดว่าไข่ปลาสุกบ่สุก เบิ่งจากน้ำจ้ะ น้ำเขาสิเปลี่ยนจากสีขุ่นขุ่นก็สิเป็นน้ำ น้ำใสใส ขอทัพพีหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย คนซิมกำลังตัก ไปซิมอยู่
อืม
นี่ ถ้ามันสุกแล้วมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง
แบบ
น้ำ น้ำสิใสใส สิบ่ บ่ขุ่นคือตอนเนี้ยเราลงขั่วไข่จ้ะพี่น้อง แล้วก็สิ สิเซาติดหม้อแล้ว ถ้าตอนเราเอาลงใหม่ใหม่มันสิติดหม้อ เราต้องพยายามคนเรื่อยเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
นี่อันนี้ก็เสร็จแล้ว เรียวเรียบร้อยบัดนี้ แซ่บนัวขนาด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตบท้ายด้วยนึ่งปลา